EP ที่034นะครับผม เนี่ยก็คือทำอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย7,900เว้ย ปีจากผู้ติดตามเป็น5กลายเป็นผู้ติดตาม21ไอสัตว์แม่งเหมือนอีเมลเก่าเมื่อกี้เลย คลิปโคตรลื่นนะในคลิปว่าคลิปลื่นมากคลิปอีเมลเก่าน่ารังเกียจอ่ะเนี่ย เหมือนเดิมเลย น่าเกลียดอะไรวะ เห็นเรียนหลุมดำ สัตว์โกง ตกใจหมดเลยอ่ะ เขามันจำสแกร์กู ทำไมยูทูบเบอร์คนอื่นชอบจำสแกร์แบบเนี้ย เฮ้ยจุดกูสั่งเฮ้ยโอ้โหสัตว์ผ่าน1 ชั่วโมงเลยเหรอไอ้เหี้ยอ๋อ20 เหลือ30ใช่ไหม